กว่าตายแล้วสัตว์
เจ๊เจ๊อย่าวีนทำไมอย่ามาดู
เออกูมีกี่งอดมึงอ่ะ
ควาย โอ้ยเดชะกามีกีแม่เออ
เออ เออฉันกล้าไปอีควาย
เออ
ออกไปสัตว์
เจ๊อย่าวีนนะ
อีเปรตนี้ปากมึงนี้เนี่ยสันดานหมาตลอดนี่อีเปรตนี้นี่
เจ๊อย่าวีน อย่าวีนจ้า
กูจะบ้าตายรายวัน นี่อยู่
พี่หญิงลีแล้วอะไร
ไม่เคยรู้สึกรู้สาเป็นอะไรไม่รู้
เลี้ยวมาเลี้ยวมาถึงก็ได้ก็วี เลี้ยวมา
มาถึงก็ทำตัวแบบนี้ทำเยี่ยแบบนี้ตลอด
เจ๊ไหนนะที่แต่งตัวแบบนี้
เอาอีควาย
เอาเล่ามา
เป็นแบบนี้แล้วแต่มึง
เจ๊อย่าวีนพี่หญิงลีนชอบ
กูบอกมึงไว้ยังไง
อย่าวีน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 ตา
กูจะไปอบรมอีสัตว์ ทำตัวไพร่นะมึง
อย่าวีน
ช่างมันช่างกัดกูนะอีดอกทอง
เอออย่าวีน
นี่ค่ะ นี่ค่ะรองพื้นตัวจริงเพราะฉะนั้น
เออแม่โบ๊ะเลย
นะ เออ
แม่บีบไปอีกแล้วแม่น้อยแรงงั้นนิดนิดเดียวอย่า
ไม่
ไม่ใช่แม่
แบบนี้แหละได้แล้ว
แล้วมันไม่ทั่วเลยแม่มันนิดเดียวมันนี่หนูใส่
กูทำเอง
อย่าวีนแล้วชอบบิด
นะคะเนี่ยค่ะ อ่านี่ขนาดหน้าฉัน ทั้งวันเลยนะคะ
เออ
เออ
เออของแม่หญิงลีก็เบอร์หนึ่งเท่านั้นแม่มันมีกี่เฉดสีแม่แม่บอกด้วย
สามเฉดสีเพราะฉะนั้น
อ่า มีเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สาม
นะคะ
อ่า
ศูนย์หนึ่งอ่ะสำหรับผิวขาว
เออ เออ
นะคะ ศูนย์สองผิวสองสีนะคะ เอฟซี
อ่า และศูนย์สาม
แล้วศูนย์สามน่ะผิวสีแทน
เออ
นะคะทั้งหมดทั้งนั้นน่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมฉันก็ทำให้โดยที่ว่าเออรับของเขามาแล้วก็รีวิวไปเลยจ้ะ
แม่ก็รีวิวให้ดีก็ใส่อีกแต่นี้มันนิดเดียว
เออ นะคะ
มันนิดเดียวแม่
ไหน แท็กไปหรือว่า ไปคอมเมนต์บางโน่นบางนี่บางลีแบบนั้นบางลีแบบนี้ไปเรียกคนที่บ้านอย่าไม่เรียกกูกูไม่มีเชื้อสาย นะคะอย่าโง่อย่าควาย ถ้าโง่ถ้าควายไปแดกหญ้าค่ะ ไม่ต้องแดกข้าว
โอเค number one
โอ้ย number one แหมอีสัตว์มาพูดได้ไม่ใช่ภาษาของเมืองทิพย์โง่ โอ้ยกูจีบ้าตาย number one number one ควยสิ อีดอกทอง
โอเคโอเคอย่าวินนะ อ่า
โอ้ย
แล้วแม่ก็ให้กำลังใจ
กูไม่เคยเสียมสอนอีควายนี่ให้เกิดมา number one number two เลย
อ่า แล้วจะพูดอะไรถึงที่ว่าเขาลักลักลอบเข้าเมืองอ่ะที่นะคะ
ไม่เอาแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็คือไม่เอาแล้ว กูบอกเลยไม่ได้สดแล้ว
เออทำเป็นคลิปจบ
เออทำเป็นคลิปสนุกสนานให้ให้ให้คนติดตามแบบสนุกสนานดีกว่าเพราะว่ากูมาอ่านแล้วมันมันไม่ตรงคอนเซปต์กูตรงที่ว่า
เออ
กูไม่เคยทำร้ายใครไม่เคยว่าใครแต่เย็ดแม่มาคอมเมนต์อุบาทอุบาท ยิ่งกว่ากูไปทำร้ายโคตรพ่อโคตรแม่โคตรสักราชมันมาเพราะฉะนั้นไม่เอาแล้วจบ
เออ
เอฟ ซี ที่ดีๆก็ไม่ขอโทษนะลูกนะค่อยติดตามกันใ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 นโน้นดีกว่าเราไม่ต้องคุยแล้ว
เออ ในคลิปจบ
เออในในคลิปดีกว่าเพราะว่าคุยแบบนี้เสียอารมณ์เสียสุขภาพจิต
เออ
เพราะว่าหน้าด้านอุบาทเกินไง เออ มันนึกว่ากูเป็นเพื่อนเล่นของมันตลอด
อยากโดนอยากอมควยแม่ค่ะ
อ๋อถ้าอยากอมควายแม่ไปอมควายมึงก่อนค่ะหรือว่าไปอมควายอีทิพย์ก่อนโง่ ไป
<laughs> เจ๊อย่าวีน
โอ้ยอีสัตว์เป็นตัวตลกของมึงนะอีสัตว์นะ
แล้วเห็นว่าเดี๋ยวพี่หญิงอ่าเดี๋ยวน้องเฟิร์นจะขับมอไซค์ใส่วิกเลยเหรอ
โอ้ยอีสัตว์
อย่าวินโอ
ไม่ใช่การของมึง
โอเคโอ
กระเทย
เออ
นะคะเออเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนลุคใหม่พระมหาเทวีเจ้าจะเปลี่ยนลุคใหม่นะคะ จะขึ้นเสลี่ยงด้วยผมนี้ค่ะ
เออ
นะคะโอเคนะเออสนุนกันต่อไปใหญ่ถึงนางหัวเร็วๆ
โอ้ยเออไม่ถึงหรอกหนังหัวเนี่ย
เมื่อกี้หมาเนาะ รำคาญอีสัตว์อ่าเอ้ยไปโดนควยคนหลังเมื่อกี้
โอเค
ควยล่ะ
เออ
ที่รู้จัก number one number two ขึ้นมาอีดอกทอง
โอเค
แม่มึงได้เป็นแค่ลูกแม่ค้าทั้งตลาด
เออ
โอ้ย
เอออย่าวีนอย่าวีน
นี่อาจจะมาใช้ number one number two อีดอกทองมึงนับถูกไหมที่ใช้ภาษาเขาน่ะ
เออ เออโอเครู้เรื่อง
นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะร้องเพลงให้กับ หนูยังมองแม่ไม่ออกเลยว่าแม่เป็นกระเทยหนูนึกว่าพ่ออ๋อ โอเคลูก
เออ
เออหยอกมาได้ ถึงแม่จะเป็นพ่อหรือเป็นแม่หรือหน้าตาแม่จะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่จิตใจลึกๆของแม่ก็คือแม่อยู่วันยังค่ำค่ะ
เออ
แปลเป็นอื่นไม่ได้แล้ว